สวัสดีครับ พบกับผมซาโจ้พันล้าน วันนี้จะพาลูกค้ามาดูความแตกต่างของเนื้อออสเตรเลียที่เป็นวากิว เรามาดูความแตกต่างกันว่าวากิว เอ สาม เอ สี่ ที่วางอยู่ข้างหน้าซาโจ้นี้ มันต่างกันชัดมากไหม รสชาติเขาเป็นยังไง ตามมาซาโจ้ใช้เห็นได้ชัดเลย วันนี้ให้ น้องๆย่างมาให้สองแบบเลย เอ สาม วางอยู่ตรงนี้ เอ สี่ วางอยู่ตรงนี้ เรามาดูความต่างกัน เนื้อญี่ปุ่นเนื้อออสเตรเลียคือตระกูลวากิวเนี่ยก็ต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่น แต่ความต่างของญี่ปุ่นก็จะสูงกว่าหน่อย ออสเตรเลียก็จะไม่สูงเท่าญี่ปุ่นนะครับ แต่โดยส่วนตัวซาโจ้แล้วก็นำที่ราคาไม่สูงมากที่มาทำให้ดู มาดูความต่างครับ อันนี้ เอ สาม นะดูชัดๆเลย นี่คือเนื้อ เอ สาม วากิว เอ สาม ของออสเตรเลีย ความมันจะไม่เห็นเลยเห็นไหมฮะ เนื้อจะหนึบๆ และทีนี้เรามาดูวากิว เอ สาม เสร็จแล้วเรามาดู เอ สี่ นี่ครับ ความมันของ เอ สี่ ดูเลยนะครับ คือฮาโจ้ให้เห็นนะครับเนี่ยเนี่ยนี่อันนี้ชัดเนาะเห็นชัดไหมครับตัวนี้ ดูความมันของสองเนื้อเนี่ยดู เอ สี่ จะมีมันแทรกแบบผสม เวลาแยกเนื้อญี่ปุ่น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เขาแยกที่เนื้อแยกที่ไขมันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวซาโจ้จะลองกินเนื้อตัวนี้อ่ะตัวนี้ เอ สาม วากิวญี่ปุ่นอ่ะกินกับนี่ครับอารากิริวาซาบิเลยนี่นะครับดูเลย ทาเข้าไปแบบนี้กินเลยนี่ครับ กินแบบญี่ปุ่นเลยนะครับนี่ เอ สาม มาเคี้ยวดูว่าจะเป็นอย่างไร อืมสำหรับผม นุ่มมากสำหรับวากิว เอ สาม ก็นุ่มมากแล้วนะครับ อืม คนที่เป็นคอเนื้อต้องลอง แยกให้เห็นชัดๆแบบนี้อ่ะ มาดูต่อไป เอ สี่ ออสเตรเลีย รสชาติเขาจะเป็นเช่นไรนะครับดูเลย ใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นนิดนึงนะครับ ดู ดู แล้วก็ ซาโจ้จะกินโดยที่ไม่ใส่ วาซาบิดูนะครับ ดูเพื่อจะรู้ลึกซึ้งของเนื้อ มันมาก แค่ เอ สี่ ออสเตรเลียนะมันมากเลย มันมากๆนะครับดูความต่างกันกันแล้วกันสำหรับใครเป็นคอเนื้อ จะกินกับวาซาบิดองญี่ปุ่นวาซาบิสดน้ำมันงาหรือน้ำแจ่วแบบไทยๆเราแบบนี้นะครับเนี่ย เนี่ยได้เลยครับเนี่ย อืม ก็อร่อย อยู่ที่คนชอบนะครับ แต่ว่าสำหรับซาโจ้ เอ สี่ แล้วมันเยอะ ตัวนี้เหมาะแก่การทำซูชิสไลด์บางจะอร่อยมาก ถ้ากินแบบนี้เยอะๆก็ไม่ไหว มันเยอะแทรกเยอะนะครับ ตัวนี้ดีมากสำหรับกินย่างแจ่วสเต็กนี่ครับ เอ สาม นะครับสำหรับวันนี้ใครเป็นคอเนื้อซาโจ้ก็พามาดูเนื้อชัดๆกันแบบนี้แหละ และก็กินให้ดูจะได้เข้าใจเรื่องอาหารญี่ปุ่นสำหรับเพจคนรักซูชิซาซิมิ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมซาโจ้พันล้านขอบคุณมากครับ